มาครับว่าคืนเราตั้งคำถามฝากเอาไว้ใน Sport Club ว่า
ค่ะ
ซาร่าเนี่ยจะไม่อยู่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยตีว่าประมาณถ้าทะลุถึงนัดชิงเลยเนี่ยตีว่าประมาณ
อืม
7 นัด
ประมาณนั้น
6 นัด 5 นัด 6 นัด 7 นัดแถวนั้นนะครับที่ลิเวอร์พูลจะไม่มีซาร่าก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วจะเอาใครแทนซาร่าต่อให้จะมีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนนะ
อืม ค่ะ
รวมถึงแฟนบอลทีมอื่นบางส่วนว่าเฮ้ยไหนลองเปลี่ยนซาร่าออกบ้างดิ
อืม
เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น
อ่า
คำถามก็คือพอถ้าเอาซาร่าออกแล้ว ใครจะเล่นแทน
ใช่ แต่ทีเนี้ยมันก็มีอีกไอเดียหนึ่งก็บอกว่า
ครับ
เอ้ย แต่ถ้าขาดซาร่าไปจริงๆเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร หมายถึงว่า
ใช่ มันจะดีขึ้น
มันอาจจะได้ปรับไปเลยหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนั้น
ปรับแท็กติกเลยไหม
ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่มันมีขึ้นมา แต่ทีเนี้ยค่ะ มีสื่อฝั่งเยอรมัน สื่อใหญ่ด้วยนะคะเป็นบิลนะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
อันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สื่อเยอรมันนะคะไม่ใช่พวกเรา <laughs> ไม่ใช่พวกเรานะคะ
สื่อเยอรมันนะครับไม่ใช่สื่อ PPTV นะครับ
สื่อเยอรมันค่ะ เขาบอกว่า
<laughs> ครับ
คือ การที่ฟลอเรียนเวียตเนี่ยไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเท่าที่ควรกับลิเวอร์พูลเนี่ยค่ะ บิลเขาบอกว่าสาเหตุสำคัญเนี่ยมองจากการที่ฟอร์มของซาร่าตกลงไปด้วย
ครับ
นะคะ คือซาร่าเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าวันไหนฟอร์มไม่ดี ก็จะเป็นแบบฉุดทีมอะผู้ใช้คำพูดนี้เลยว่าฉุดทีมลงไปอะนะคะ แล้วก็ ฟอร์มที่ย่ำแย่ของเวียตเกิดจากการที่ซาร่าไม่เคยจ่ายให้เวียตยิงได้เลยอ้าวอ้าวบิลอ้าว
นะครับก็เหมื อนที่เราคุยกันบ่อยๆว่าถ้าวันไหนซาร่ามาคือมาวันไหนซาร่าคือไปคือไป
อ่า อ่า นะคะ
นะครับเหมือนตอนนัดแมนยูไงที่เราคุยกันนี่เป็นไงเคมซะด้วย
ก็ <laughs> ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นแบบว่าบิลเขาก็บอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าเขามองข้ามเวียตเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผู้เล่นรายใหม่คนอื่นๆที่มีค่าตัวรวมกันเนี่ยครึ่งพันล้านยูโรโชว์ฟอร์มได้เลย ซาร่ามีแอสซิสต์3ครั้งเท่านั้น แล้วก็เป็นประตูที่ยิงโดยผู้เล่นเก่าที่อยู่กับสโมสรมานาน คือบิลมองว่าซาร่าไม่ได้มีความที่อยากจะเขาเรียกรับน้องใหม่แบบ เกื้อกูลน้องใหม่เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ถ้าจะแบบ พูดกันง่ายๆอะเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าบิลบอกว่าความดื้อรั้นของซาร่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดบ่อยในห้องแต่งตัวของทีม เขาคือแบบเหมือนราชาแห่งแชมป์ที่ดูจะขวางการเริ่มต้นยุคใหม่ของทีมและขวางอนาคตของผู้จะเป็นตัวนำเกมในรุ่นต่อไปอย่างเวียตโอ้โหบิลก็เกินไปเหอะ
ครับ
อันนี้นิดนึงนะ อันนี้ไม่ได้ปกป้องซาร่านะ แต่ก็รู้สึกว่า ก็เกินไป
ย้ำอีกครั้งครับ บิวนะครับไม่ใช่ PPTV นะครับบิวครับ
บิลนะ บิ ลพูดนะคะ คือแล้วเขาก็บอกว่าตั้งคำถามไว้ว่าใครจะปลดซาร่าจากตำแหน่งนี้สโมสรโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีม
โอเค
เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่ซาร่าจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียในปี
ครับ
2026 หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นไงอ่ะ
2020 ซัมเมอร์ 2026 เนี่ยนะ
ผม
ไม่หรอก ต้องหมดอยู่จนหมดสัญญา แต่แรง
2027 ใช่ป่ะผมถามพี่นินาก่อนเอาพี่นินาก่อนเป็นไง
บิล คือ เห็นด้วย 30% จาก 100% นะ
จาก 100% นะ
เห็นด้วยเห็นจุดที่เห็นด้วยคือ ซาร่าโดย character อาจจะไม่ใช่คนที่เข้าหา เด็กใหม่ๆก่อน
ไม่ดิเราไม่เอาพูดถึงตรงนั้นแล้วอันนั้นมันนอกสนามเอาในสนาม
ก็เกี่ยวไงเพราะอะไรอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลอ่ะที่มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ขนาดนี้เพราะมันมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันนอกสนาม
อ่า อ๋อ
แต่ด้วยความว่าอันนี้น่าเคยคุยใน Final Call มั้งหรือน่าคุยกับพจน์จุนนะจำไม่ได้
แต่ผมเถียงได้ไหมเขาเป็นคนตั้งสภากาแฟขึ้นมานะ
แล้วสภากาแฟเห็นคนไปนั่งมีกี่คนหน้าเดิมปะ
นะก็มีฟานไดนะมีโกนาเต้โอเคโอเค
ก็หน้าเดิมปะล่ะ ถูกไหมถ้าเกิดดู Inside Training ตลอดไอคนที่นั่งสภากาแฟก็หน้าเดิมๆแต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า
ครับ โซบอสไลน์ที่เห็น
character ของฟลอเรนเวียตก็ไม่ใช่คน extrovert ไม่ใช่แบบฟิมปงเนาะค่ะเขาก็เป็นคนนิ่งๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
เห็นไหมดูกันเนี่ยเดินมาทักเคเนี่ยเห็นไหมรวดเร็วเลย
โอเค หน้าเดิมๆหน้าเดิมๆครับผม
ทีมงานเราดีมากสุดยอดมาก สภากาแฟก็หน้าเดิมๆคือโอเคมันคงไม่ได้แย่ถึงขั้นไม่ถูกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกกันตรงๆแต่ทีเนี้ย
อ่า
character เวียตก็ไม่ใช่คนเข้าหาพี่
อ่า
ส่วนซาร่าก็อาจจะไม่ใช่ character ที่จะถึงขั้นแบบ ไป take care ดูแลน้องๆอะไรกันขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นแต่มันยังไม่เกิดขึ้น
อ่าครับครับครับ
เนอะนึกออกใช่ปะ มันไม่ใช่จะไม่เกิดขึ้นแต่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จุดหนึ่งที่เหมือนกับเคนนี่ดากริชเคยพูดเซอร์เคนนี่ดากริชเคยบอกว่าพวกคุณคุยกันเยอะๆจะเป็นเวียตอีซักเวียตซาร่าอะไรก็แล้วแต่คุยกันเยอะๆแล้วมันในสนามมันจะมาของมันเอง
อืม อืม อ่า อ่า
เหมือนไม่ได้ละลายพฤติกรรมอ่ะ พูดกันตามตรงแต่เห็นด้วยแค่เท่านั้นเลยค่ะเพราะว่าโอเค character ของโมคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่บางจังหวะก็เล่นแบบแฟนบอลหงุดหงิดอะหวงบอลมั่งไม่ส่งหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็น character ที่เรารู้มานานแล้วคุณจะมาโทษว่าอยู่ดีๆโมเพิ่งมาเป็นไม่ได้
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เขาเป็น
ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็
ถามว่าบิวผิดไหม ก็อาจจะไม่ผิดแต่ก็แรงไปในความรู้สึก
คุณผู้ชมเห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์กับคอลัมน์ของ Sport Bill สื่อจากฝั่งเยอรมันที่วิเคราะห์มาแบบนี้
ใช่แต่ทีเนี้ยอ่ะก็เลยถึงบอกว่าเดี๋ยวตอนซาร่าไม่อยู่ตอนที่ไป African Cup of Nations เนี่ย
ครับ
น่าคิด
น่าคิดว่า คุยกันเมื่อคืนว่ามันจะมี choice ก็อาจจะเปลี่ยน formation ไป
ไปเลย
นะครับจาก 4-3-3 ชุดเก่ง อาจจะกลายเป็น 4-4-2 หน้าคู่ไปเลยไหม
ไปอย่างนั้นไปเลยไหมหรือจะยังไง
หรือจะเหมือนเดิม 4-4-3 เพียงแต่ว่าหาใครไปแทนซาร่าทั้งฝั่งขวา
ปรับยังไง เพราะ ถ้าซาร่าอยู่ ความเกรงใจหรือความอะไรอ่ะ
ครับ
ซาร่าก็ต้องลงอยู่แล้วไงเพราะว่าก็เห็นแล้วมีอยู่เกมหนึ่งตอนนั้นคาราบาวครับป้าไม่ให้ซาร่าลงอ่ะเอาฟิล์มปงไปเล่นอ่ะก็ไม่ได้ดีมากแต่ไม่รู้ว่าด้วย
ก็ แต่ชุดนั้นมันองค์ประกอบมันไม่นี่ไง
แต่ชุดนั้นมันเป็นชุดองค์ประกอบมันไม่โอเคแต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นหนึ่งองค์ประกอบด้วยสอง
ใช่องค์ประกอบไม่โอเค
ซาร่ายังนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
มันก็อาจจะมีความอะไรไปแต่อันเนี้ย ซาร่าไม่อยู่เลยไม่อยู่เพราะต้องไปรับใช้ชาติเลย
ครับผม
คราวนี้เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะจัดยังไงเนี่ยมีคุณวัชชัยบอกอยากลอง 4-4-2 เหมือนกัน ก็ลองดู
ก็ 4-4-2 ก็อยู่ดีแหละครับคือใครจะแทนใครจะเล่นแทน
ก็มันก็จัดได้
ฝั่งขวาเคียซ่าไหม
แหละ
หรือใครดีฟริมปง
ก็ลองไปเลย
อยากลองก็ลองไปนะครับผม
เดี๋ยวก็รู้ ซาร่าบอกเดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่า
แต่ว่า ผมว่านะเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้นะ และเกิดว่าสมมุติว่าอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับในมุมผมถ้าซาร่าไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่น
อืม
และไม่ว่าจะเปลี่ยน formation หรือไม่เปลี่ยนหรือเอา สุดท้ายถ้าเอาใครมาลงเล่นแทนตรงนั้นแล้วฟอร์มทีมเกิดดี
อืม
ไอ้วันที่ซาร่ากลับมาเนี่ยคราวนี้จะทำยังไงต่อนึกออกไหม
อันนั้นก็เป็น
คุณผู้ชมนึกออกไหมลองนึกตามนะโอเคแอฟริกาคัพออฟเนชั่นปลายเดือนธันวาถึงช่วง
เออ
ต้นเดือนกลางเดือนมกราใช่ปะ
เออ
สมมติอียิปต์เข้าชิงยาวเลย ไอ้5 6 7 นัดที่หายไปเนี่ย ลิเวอร์พูลเล่นดี มีทรงปุ๊บ จบแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซาร่ากลับมา ทำยังไงต่อทีนี้
มันก็ต้องปรับไงมันก็ต้องปรับให้ค่ะหมายถึงว่าคือถ้าสมมติอันนี้มันมีสองแง่นะสิหนูป่ะคือไปแล้ว
และ ฟอร์มเหมือนเดิม
เกิดฟอร์ม drop อ่ะเกิดทั้งทีมห่วยกว่าเดิมอ่ะ
โอเค
อันนั้นน่าคิดแล้วว่าเฮ้ยแสดงว่า
แสดงว่าโค้ชมือไม่ถึงหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วอ่ะต้องโทษอย่างอื่นแล้วอ่ะ
เหมือนหัวข้อ
ต้องโทษอย่างอื่นแล้วอ่ะ
พอดแคสต์เมื่อคืน หรือถ้าซาร่าไม่อยู่แล้วลิเวอร์พูลฟอร์มเปี้ยงขึ้นมา
ไม่ คุณ why always me คุณ why always เราไม่ได้หาแพ้ค่ะอันนี้บิวเขาว่าซาร่าค่ะ
เราวิเคราะห์ตามข่าว
ลิเวอร์พูลแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้ว่าซาร่าค่ะแต่ว่า
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแฟนลิเวอร์พูลเลย
ไม่เกี่ยวเลยอันนี้บิวเขาพูดว่า
อันนี้เป็น สื่อนี่
ว่าเวียตเนี่ยไม่เปรี้ยงเพราะว่ามีซาร่าที่ไม่แบบฟอร์มไม่ดีนะอันนี้นะคะอันนี้นะ
ผมแค่จำลองสถานการณ์ว่าสมมุติว่าถ้าสมมุติเฉยๆว่าถ้าเป็นอย่างที่เขาวิเคราะห์ซาร่าไปช่วงแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและลิเวอร์พูลฟอร์มดีซาร่ากลับมาจะทำยังไง
อืม เออ
ซาร่าไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและลิเวอร์พูลฟอร์ม drop แย่กว่าเดิมซาร่ากลับมาจะทำยังไง
อะไรก็ว่าแต่ทีนี้เดี๋ยวตอนนั้นมันก็จะได้เห็นนั่นแหละว่าขาดซาร่าเหมือนขาดใจหรือเปล่าหรือจะปรับได้แล้วถ้าเกิดปรับได้แล้วตอนกลับมาจะปรับกลับยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนนั้นอาจจะได้เห็น
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าแนวรุกหายไป1คน เคียซ่ายังไม่ได้ลงอีก จะย้ายไหมมกราคม
โห มันมีเรื่องให้รอดูเต็มไปหมดเลยแล้ว
<laughs> นี่แล้วก็นี่
แอฟคอนเริ่มเร็วด้วยนะคะ21 ธันวาป่ะ
21 ธันวา
ปลายหู
พูดถึงเคียซ่านะครับมันก็เลยต้องเชื่อมกับข่าวนี้โอเคซาร่าพอแล้วนะครับนานแล้วนะครับ
อ่า พอละเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง
รอดู คราวนี้มาเชื่อมกับข่าวเมื่อกี้พูดถึงเคียซ่าใช่ปะ
ค่ะ
มานี่คนนี้แนวรุก
อืม
ตัวเองยังมีนะแต่สนใจแนวรุกคนอื่นแล้วนะ
อืม อืม
นะครับโรมาโน่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจดึงอองตวนเซเมนโยไปร่วมทีม
อืม
จริงจังด้วยนะพี่นี่นาเห็นข่าวบ้างไหม
เห็น
เพราะว่ามัน65ล้านปอนด์ไงค่าฉีกสัญญาแต่ว่าต้องซื้อภายใน2อาทิตย์ของเดือนมกราคมนะ
อืม อืม
2อาทิตย์แรกเพราะว่าต้นสังกัดเขาเขียนไว้ในสัญญาว่าเดี๋ยวจะได้ไปหาตัวแทนมาแทนคราวนี้ อาจจะไม่รอถึงซัมเมอร์เพราะว่าถ้ารอถึงซัมเมอร์ ค่าฉีกสัญญามันจะลดลงเหลือ50ล้านปอนด์เนี่ยคราวนี้คู่แข่งมันจะเยอะ
ค่ะ ใช่
มองยังไงครับแฟนลิเวอร์พูลแฟน เซเมนโยครับแน่นอนว่าเก่งอยู่แล้วสถิติไม่ต้องพูดถึง
อืม
ลำบากใจเลยแต่ถ้าเซเมนโยมาอีกเนี่ย คนที่ต้องไปต้องมีคนหนึ่งแน่นอน
มันก็เข้าใจได้แหละว่า
<laughs> มีแต่คนถามนอนหนูมาเดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งเรื่องอื่นเราคุยเรื่องกีฬา คือ ไอ้สนใจก็คงสนใจแหละจะเซ็นมาแต่ทีเนี้ยเราก็พอเห็นอยู่แล้วว่า ใครที่น่าจะออกอ่ะนึกออกไหม
อืมครับ
แต่ก่อนที่จะซัมเมอร์อ่ะ รอดูน่ะ
แต่นอไม่ใช่นี่นาเอาแค่นี้
คุณรู้ไหมว่าใครที่ทักดิฉันมาคุณพรชัยค่ะ ผู้บริหารของเราค่ะ
แยก
ดิฉันขอพาดพิงนิดนึง
โอเค
กลับมาเรื่องของเรากลับมาเซเมนโย
กลับมาเรื่องของเราเดี๋ยวค่อยไปเล่าในออนไลน์
ก็ถ้าได้ก็ดีแหละแต่ก็ต้องมีคนนึงไปจริงๆแล้วเราก็คิดอยู่แล้วว่าใครจะไปนึกออกใช่ไหมเพราะว่า
ถูก ใช่
อันนี้มันเป็นเรื่องที่คุยกันมาแล้วว่า แต่ถ้าอาร์เนอร์ยังอยู่นะอันนี้พูดเลยนะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่าจะไล่อาร์เนอร์นะคะแต่ว่า คุณต้องดูในระยะยาวด้วยว่าภาพตอนนี้นะเชื่อว่า มันจะไม่แย่ถึงขั้นต้องไล่อาร์เนอร์ออก สถานการณ์ลิเวอร์พูลจะไม่ไปถึงจุดนั้น แม่ซื้อบอกแม่ซื้อบอก
เอาไม่ ผมบอกแค่นี้แหละว่า
<laughs> แม่ซื้อบอกมาแม่ซื้อบอก
โอเค นะครับไปดูกันที่กองหลังบ้างอ้าวโอเคกองหลังเนี่ยลิเวอร์พูลตอนนี้
แม่ซื้อบอก
โจวานนี่เลโอนี่เจ็บไปแล้วนะครับตัวความหวังแต่ว่า
ค่ะ
โกนาเต้เมื่อวานที่คุยใช่ไหมนะครับต่อให้เขาออกมายืนยันว่าเอ้ย ก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดีว่าผมเนี่ยกำลังคุยอยู่มันก็แค่กำลังคุย
แบ่งรับแบ่งสู้นะโคนาเต้อะดูแบบอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้เนี่ยเท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะลงตลาดมกราแน่ๆนะครับเพราะว่าข่าวลือมาขนาดนี้ทั้งกองหน้าทั้งกองหลังเต็มไปหมด กองหน้าเมื่อกี้เซเมนโยถ้าได้ก็ดีใช่ไหมแต่ถ้ากองหลังเนี่ยเอาไง
นี่นะว่าสถานการณ์ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการคุยสัญญากับโคนาเต้เพราะลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วว่า ระหว่างนี้ พวกเราเนี่ยแหละที่ไม่รู้
ใช่
ลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วฝ่ายเจรจารู้อยู่แล้วว่าดูทิศทางจะบวกหรือลบ
พวกเราก็ว่ากันไปตามข่าวไง
ซึ่งถ้ามันบวก เกฮีอาจจะรอซัมเมอร์ แต่ถ้ามันดู
ไม่ดี
ไม่ดีเขาก็อาจจะ ลุยตลาดมกราเลยแต่ตอนก่อนหน้านี้
เผื่อไว้
option ก็คือไม่ได้อยากจะซื้อนักเตะในเดือนมกรา แต่ทีเนี้ยมันก็เลยต้องดูสถานการณ์ด้วยเพราะอย่าลืมว่ามันมีตรงแผงหลังมันดันมีจุดเปลี่ยนตั้งแต่ต้นฤดูกาลคือเลโอนี่
ใช่
เจ็บหนักเจ็บยาวทั้งฤดูกาลไปโดยที่อ้าวตอนแรกก็กะว่าเอออย่างน้อยยังมี
ครับ
backup ใดๆ
ใช่ แล้วฟอร์มตัวหลักอย่างฟานไดค์และโกนาเต้ก็
แต่ไปไปมามามัน ก็ฟานไดก็
3 วันดี 4 วันไข้
ด้วยอายุก็เข้าใจโกนาเต้ก็อย่างที่เห็น
ครับ
นะคะซ้ายแบ็คซ้ายขวาที่เปลี่ยนคิดว่าจะดีก็
ก็ยังไม่ลงตัว
ยังถูลู่ถูกัง <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่สุดท้ายอาจจะต้องลงตลาดมกรา
ไม่ลงตัว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าไปตลาดซัมเมอร์นะครับคู่แข่งของพวกเขานะครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ
นะคะ หูเพียบ ใช่